สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องเช็คเด้งติดคุกหรือเปล่านะฮะ ผมเองเนี่ยเคยทำคลิปไปเมื่อประมาณน่าจะประ กลางๆปีที่แล้วนะ นะเปิดปีแล้วนะครับ บอกว่าตอนนี้นะครับครม.โดยรัฐบาลลุงตู่เนี่ย จะแก้กฎ กฎหมายนะฮะว่าถ้าเช็คเด้งเนี่ยนะครับไม่ติดคุกนะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ทีนี้ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องตอนนี้ เอาผมสรุปให้ฟังก่อนเลยก็ได้ ใครที่รอไม่ไหวนะ เช็คเด้งตอนนี้ยังติดคุกอยู่นะครับ บอกก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า เอ้ย มีข่าวคราวว่า ไม่ติดคุกแล้วทำไมยังติดคุกอยู่ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายย้อนหลังกลับให้ฟังก่อน การใช้เช็คเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้เช็ค แล้วเราดูแล้วเนี่ย อย่างรัฐบาลที่แล้วเนี่ยที่เขาพยายามจะแก้กฎหมายเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าดูแล้วลูก ลูก ลูกหนี้เนี่ยนะครับ คนที่จ่ายเช็คออกไปเนี่ย มีเจตนาที่จะโกงเนี่ยนะ อันนี้ยังไงก็ต้องติดคุก แต่คำว่าเจตนาที่จะโกงเนี่ยมันตีความค่อนข้างยากนะครับ แต่กฎหมายเดิมเนี่ยต้องบอกว่าการใช้เช็คชำระอะไรก็ตามเนี่ย ถ้านะครับ เอ่อ เรียกว่าจะหลุดคดีเช็คเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ทนายความ ไม่ใช่ทนายความ แต่เป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษากฎหมายและที่ปรึกษาการเงินนั้นมีทีมงานเป็นทนายความอยู่หลายคน อธิบายให้ฟังอย่างนี้ชาวบ้านง่ายๆ คือ สมมุติว่าคุณตีเช็คอะไรออกไปก็ตามเนี่ย เช่นคุณซื้อของ นะครับ ไปซื้อของแล้วจ่ายเช็คออกไป นะครับ อันเนี้ย แล้วถ้าเกิดคุณชำระหนี้เขาไม่ได้ อันเนี้ยติดคุก นะครับ หรือนะครับ คุณเซ็นสัญญากู้นะครับ แล้วนะครับ ในสัญญากู้ระบุไว้ว่าคุณจะชำระหนี้ด้วยการจ่ายเช็ค นะครับ แล้วถ้าเกิดเช็คเด้ง อันนี้ติดคุก นะ แต่หลายคนบอกว่า เฮ้ย ชำระหนี้เงินกู้ยังต้องตีเช็คอีกเหรอ มีครับ หลายๆที่บางแบงก์ยังมีเลย ผมบอกเลย บางแบงก์ยังมี ขึ้นด้วย ขึ้นต้นด้วย K แต่ไม่ใช่ K Bank นะ <laughs> K อื่นแล้วกัน นะครับ ชำระหนี้ด้วยการจ่ายเช็คล่วงหน้านะ โอ้โห อย่างโหด แถมมีหลักประกันอีกด้วยนะ ยังต้องจ่าย จ่ายหนี้เป็นชำระ ชำระหนี้ด้วยการจ่ายเช็คล่วงหน้า หรือนะครับ ถ้า เอ่อ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ จะเป็นสั่งซื้อเครื่องจักรนะ สั่ง เอ่อ เอ่อ ไม่ใช่สั่งซื้อ เขาเรียกว่าทำ leasing เครื่องจักรนะครับ อันเนี้ย หลายๆบริษัทที่ทำ leasing เนี่ย จะให้คุณ สมมุติว่าเขาให้ผ่อน ห้า ปี หกสิบ งวด ก็คุณต้องตีเช็คล่วงหน้า หกสิบ ใบ เป็นค่างวด อันเนี้ยติดคุกนะครับ แน่นอนถ้าเช็คเด้งนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณกู้เงินนะกู้เงินเช่นบอกว่าอ่ากู้เงินหนึ่งล้านบาทอีกสามเดือนจะชำระหนี้หนึ่งล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอ่า สามเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะก็ตีเช็คไป หนึ่งล้านสามหมื่น บาท อันเนี้ยนะครับถ้า ระบุในสัญญากู้นะครับว่าชำระหนี้ด้วยเช็คหมายเลขอะไร นะหมายเลขบัญชีอะไรธนาคารอะไรสาขาอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่อันเนี้ย ถึงเวลาเด้งติดคุก ติดคุกนะแต่ถ้านะครับชำระหนี้ด้วยการ ไม่มีอะไรกันเลยนะเช่นอ่าคุณเอา <coughs> ไปยืมเงินเขาแล้วบอกว่าอีกสามเดือนจะ จะ จะจะจ่ายเงินคืนนะครับแล้วก็ตีเช็คล่วงหน้าไป อันเนี้ยมีโอกาสหลุดคดีอาญานะครับอาจจะไม่ติดคุกนะเพราะว่าคือว่ามันไม่มีธุรกรรมในการ การปิดดีลอะผมอธิบายไม่ถูกอะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณมีสัญญาไม่ว่าจะซื้อขายหรือสัญญากู้และมีเช็คเขียนระบุไว้ในนั้นว่าชำระหนี้ด้วย ชำระสินค้าด้วยเช็คชำระหนี้ด้วยเช็คอันนี้ติดคุกแน่นอนแต่ถ้าเกิดไม่มีไม่มีสัญญาไม่มีอะไรระบุไว้เลยเนี่ยแล้วคุณให้เช็คเขาไปเปล่าๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ติดคุก <laughs> นะครับไม่ตามนี้เลยนะอ่ะเข้าใจนะอ่ะทีนี้ เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ ลุงตู่นะฮะรัฐบาลลุงตู่ก็ ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นเศรษฐาทวีสิน ได้มีดำริที่จะออกกฎหมายโดยคณะกรรมกรรมาธิการเลยของเขาเนี่ยนะเอาเป็นว่าสรุปก็คือเขาพยายามจะ แก้กฎหมายว่าถ้าเกิดเช็คเด้งไม่ต้องติดคุกนะแต่ตอนนี้ผมสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าตอนนี้มีคดีเขาเรียกว่ามันมี สามสี่ คดีที่ฎีกากันอยู่แล้วก็สู้ด้วยประเด็นนี้แหละว่าเฮ้ยมันมีรัฐบาลแก้กฎมติครม.แก้กฎหมายแล้ว ว่าเช็คเด้งไม่ติดคุกนะครับก็มีคนแพ้ความหมายคือคนที่จ่ายเช็คเด้งนั่นแหละไปสู้คดีด้วย ด้วยเหตุผลนี้นะครับตอนนี้บอกเลยว่ายังติดคุกอยู่นะเออข้อมูลนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์อะไรจำไม่ได้ละแต่ขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ นะตอนนี้คือความผิดและโทษในการใช้เช็คตามกฎหมายไทยเนี่ยยังติดคุกอยู่นะอ่ะขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับเพราะว่าเรียบเรียงรวบรวมมานะครับ การใช้เช็คในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย คือการใช้เช็คเนี่ยมีข้อตกลงและกฎหมายที่ชัดเจนนะครับ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้เช็คที่ไม่เป็นธรรม และเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมนะครับพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นตัวอย่างในการระบุความผิดและโทษทางอาญา ที่เกี่ยวข้องกับเช็คนะครับ ในขณะที่เคยมีการพิจารณาและตัดสินใจที่สำคัญในประเด็นนี้คือ อยากจะแก้กฎหมายว่าเช็คเด้งไม่ติดคุกนะครับพรบนี้นะครับพรบการใช้เช็คเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ว่าด้วยผิดอันเกิดจากการใช้เช็คเนี่ยนะครับหลายๆคนที่ฟังข่าวโดยเฉพาะหลายๆช่องใน YouTube หรืออ่านข่าวเนี่ยโดยเฉพาะ หรือตัวช่องผมเองก็ก็ออกข่าวนี้ไปนะเพราะเราดีใจว่าเฮ้ยตีเช็คไปไม่ติดคุกแล้วนะนะแต่ตอนนี้หลายคนเข้าใจผิดๆถูกๆนะครับบอกเลยว่าตอนนี้หลายคนยิ้มละลื่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เช็คเด้งไม่ติดคุกแล้ว ไม่มีโทษทางอาญานะครับ ต้องบอกว่าบทความที่ผมออกมาเนี่ยเขาบอกว่าถูกต้องแต่ไม่หมดนะคือไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ทุกวันนี้โทษจำคุกสำหรับเช็คเด้งยังมีอยู่นะครับ นะเขาบอกว่าใครที่รับเช็คเด้งมาแล้วเช็คมันเด้งไปแจ้งความกับตำรวจได้เลยนะตอนนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเนื้อหาสาระกันนะครับ ว่าที่พันตำรวจ พันตรีนะว่าที่พันตรีดอกเตอร์สมบัติวงศ์กำแหงนะครับ เป็นกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ อดีตเลขาธิการสภาทนายความ เล่าว่า นะย้อนหลังไปกลางเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว ครม.ลงมติเห็นชอบให้ยกเลิกพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค หลายท่านสอบถามว่าตกลงมติดังกล่าวยกเลิกความผิดอาญาฐานจ่ายเช็คเด้งใช่หรือไม่ ดร.สมบัติบอกว่าผมยืนยันว่าครม.ไม่มีสิทธิ์ยกเลิกพรบว่าด้วยความกระทำผิดอันเกิดจากการใช้เช็คสองห้าสี่ สองห้าสามสี่ เพราะพรบมีสถานะเป็นกฎหมาย แต่มติครม.ไม่ใช่กฎหมายแต่มีหลายท่านยังสงสัยอยู่อ่ะ พูดง่ายๆคือมีมติครม.ออกมา แต่มันทำไม่ได้เพราะว่า พรบว่าด้วยการใช้เช็คเนี่ย มันเป็นกฎหมายมติครม.ไม่ใช่กฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายการใช้เช็ค ตีเช็คออกไปแล้วเด้งเนี่ยยังมีอยู่แล้วยังติดคุกอยู่ <laughs> นะว่าอย่างนี้เลยง่ายๆนะเขาบอกว่าครม.ไม่มีสิทธิ์ในการยกเลิกพรบครม.คือคณะรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ยกเลิกพรบคือพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการกระทำผิดอันเกิดจากการใช้เช็คสองห้าสามสี่ เนื่องจากมติครม.ไม่ใช่กฎหมายเน้นย้ำอีกทีนะตอนนี้มีหลายคดีนะครับที่สู้กัน ยกตัวอย่างหนึ่งคดีแล้วกัน นะเอาชื่อคุณแดง นายแดงเนี่ยสั่งจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้ ต่อมาเนี่ยนะครับเช็คถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน เจ้าหนี้จึงดำเนินคดีอาญา นายแดงยกมติคณะรัฐมนตรีที่ยกเลิกพรบขึ้นต่อสู้คดีในชั้นศาลอ่ามีมติครม.ไปสู้ในชั้นศาลเลยนะเฮ้ยไม่ติดคุกแล้ว นะแต่ คุณสมบัติแกบอกว่าดร.สมบัติแกบอกว่าไม่มีทางชนะหรอกนะครับไม่มีทางชนะนะครับเพราะว่าอะไร เพราะการที่ครม.มีมติยกเลิกพรบดังกล่าวเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตราสองห้าหกศูนย์มาตราเจ็ดสิบเจ็ดบัญญัติว่า รัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น และยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้อง กับสภาพการหรือเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือประกอบอาชีพโดยไม่ชักช้า นะเอาเป็นว่า อ่านแล้วงงๆภาษากฎหมายเอาเป็นว่าสรุปก็คือพรบใช้เช็คเนี่ยมันเป็นพรบมันเป็นกฎหมายแต่มติครม.ไม่ใช่กฎหมายเอางี้แล้วกันเดี๋ยวอ่านมากแล้วยิ่งงงนะครับตอนนี้นะครับคดีที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยสู้คดีกันถึงสามศาลจนถึงฎีกานะมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับพิพากษามีฎีกาออกมาแล้วนะครับ หนึ่งสองเจ็ดหมายเลขหมายเลขฎีกานะครับหมายเลขคำพิพากษา หนึ่งสองเจ็ดเก้าทับสองห้าหกหก ว่า แม้คณะรัฐมนตรีมีมติยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค สองห้าสามสี่ แต่มติครม.เป็นเพียงขั้นตอนการออกกฎหมายยกเลิก พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค สองห้าสามสี่ เพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองห้าหกศูนย์ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด สรุปคือเมื่อรัฐยังไม่มีพระราชบัญญัติยกเลิก พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค ยังมีผลบังคับใช้และมีโทษตามกฎหมายในคดีอาญา จำเลยยังคงมีความผิดและต้องรับโทษ ติดคุก <laughs> อ้าว สรุปนะฮะก็คือตีเช็คเด้งยังติดคุกอยู่ ถึงแม้จะมีมติครม.ออกมาแล้ว แต่ไม่ใช่กฎหมาย พรบคือกฎหมาย มติครม.ไม่ใช่กฎหมาย เป็นเพียงขั้นตอนในการแก้กฎหมายเท่านั้น คือพูดง่ายมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือฎีกานะครับ คำพิพากษาที่สอง หนึ่งสองเจ็ดเก้าทับสองห้าหกหก ไปหาอ่านกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเจ้าหนี้นะครับ รับเช็คไปแล้วเด้งยังติดคุกอยู่นะ อ่า ลูกหนี้ก็อย่า อย่าพึ่งกระดีกระดา หรืออย่าไปโดนทนายเขาเรียกว่าเกลี้ยกล่อมว่าเฮ้ยพี่สู้ได้เนี่ย เดี๋ยวผมสู้ให้คิดค่าทนายเท่านู้นเท่านี้ อย่านะครับ ตอนนี้ยัง ยังเสีย เขาเรียกว่ายัง ยังโดน เขาเรียกว่ายังติดคุกอยู่ ยังเป็นคดีอาญาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังกันไว้นะ ผมก็เอาข้อมูลข่าวสารมาสรุปให้กันตามนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้ามีประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ